สวัสดีครับแม่ครูครั
สวัสดีครับกินน้ำพริกกะปิไหม
บ ซื้ออย่างมากินครับนี่ โอ้น้ำพริกกะปิอมหม้อมแล้วนี่นะ
ผักปลอดสาร
ครับ
They make walking street and have food, have dinner too.
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดของถมของอำเภอแม่ใจครับแล้วก็ภารกิจของผมวันนี้ครับมา ทำคลิปประชาสัมพันธ์ให้กับกิจกรรมนี่ครับกาดนำวิถี ของดีตำบลศรีถ้อยครับ เป็นการเปิด กิจกรรมใหม่ในอำเภอแม่ใจของเขานะฮะ นี่ครับ ได้ข่าวว่าตั้งในสุดซอยนั่นก็มีการแข่งขันเต้นของเทศบาลศรีถ้อยไปแล้วเหมือนกันนะผมมาบัดนั้นนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้หัน ตอนนี้ครับผมอยู่หน้าทางเข้าละ บรรยากาศของคลองถมตอนนี้ก็คึกคักเลยครับทุกวันเสาร์ ก็ ถือว่าพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็จะมีนัดกันที่ตลาดคลองถมครับมีของกินเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปกาดนำวิถีผมจะพาท่านผู้ชมมาแอวคลองถมกันสักน้อยก่อนครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนี่จะเป็น เน้นในเรื่องของขายหมูพวกเสื้อผ้านะแต่ขวามือนี่จะเป็นของกินนะเอาแวะมาแอวพอของกินกันสักน้อยก่อน ตอนนี้เรารอนายอำเภอมาเปิดงานนะฮะ นายพิรัตน์จันทิมาครับนายอำเภอแม่ใจมาเป็นพิธีประธานในพิธีเปิด ตลาด กาดนำวิถี ของดีตำบลศรีถ้อยนะ นี่ครับบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวครับ โอ้นี่ ตันอย่างพอมดเลยมดหม้อกันแล้วนะครับเนาะโอ้ ปูพัดผงกะหรี่ครับโอ้โหนี่มดกันเป็นหม้อๆเลยนะครับ ขายดีขนาดครับผม นี่ฮะ ใครอยากกินของล้ำของดีนะฮะ ทุกวันเสาร์ ต้องแวะมากินที่นี่ครับมีอาหารมีของกินหลายอย่างให้เลือกกินเลยนะสตรอเบอรี่ก็มีนะนี่ โอ้ ผลไม้ ผัดไทย นี่ครับ เราเดินฟังนี่ก่อนแล้วกัน โอ้นี่เห็ดเข็มทองทอดเป็นฟรายนะฮะ โอ้นี่ น่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่ผัดไทยหอยทอด
ก็เดี๋ยวไปที่ร้านไง
เจ้านี่อร่อยครับ ผัดไทยหอยทอด นี่ มีหูหมู ลูกจิ้นนะครับโอ้นี่กุ้งทอดก็มีครับ นี่ น้ำผลไม้ปั่นนะฮะมีมดนะครับลิ้นจีบับเป้าบับเต้า อันนี้คืออะไรอย่างนี้ <laughs> สวัสดีครับ ทาโกยากินะฮะนี่ฮะ โอ้โห
เออคิดเหมือนกันเลย
นี่มีหลายรสให้เลือกเลยนะครับ ราคาตั้งแต่20 ถึง 100มีหมดนะครับ นี่ครับ โอ้ยำตีนไก่ อันนี้ประเภทยำครับร้านนี่สุดยอด โอ้นี่ยำกั้ง นี่มีกั้งตัวมีปู ไก่ร้านนี้น้ำลายไหลเลยเดียว <laughs> นี่ครับนี่ก็เป็นต้มยำ แกงคั่วแกงเผ็ดโอ้เยอะเลยครับ แล้วก็นี่ครับกุ้ยช่ายทอดร้านนี้สุดยอดเลยนะ ไข่มากินกุ้ยช่ายทอดร้านนี้นี่จะต้องติดใจแน่นอนครับนี่ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องแวะ ซื้อฝากคุณแม่จันแดงสักหน่อยนะฮะก่อนปิก นี่ครับโครงไก่ทอดปลาทอด ปลาสดก็มีนะโอ้โหนี่ตลาดนี่ เป็นฟราย ไส้กรอกอีสานก็มีโอ้ นี่ครับ ปลาสลิด อาหารหลากหลายมากครับมีทั้งสดมีทั้งสำเร็จรูป ขนม นี่ฮะ ถ้าไข่ไก่ไปไก่มาในอำเภอแม่ใจนะวันเสาร์ช่วงเย็นๆถึงค่ำๆประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะ ก็แวะได้ครับตรง แยกศรีบุญเรืองครับ แยกศรีบุญเรือง นี่ครับมี อาหารผลไม้หลายอย่างนะ นี่ครับ ตรงหน้าแยก
หาเงินล้านหา
เข้าทางนี้สวัสดีครับโอ้ซาลาเปานี่จอดจอหน้าประตูเลยนะครับเนี่ยครับนี่ครับมี
พูดกันหน่อยนะครับเราจะแก้ไขได้ยังไง
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะฮะ <laughs> มาแอวแม่ใจนี่รับรองปลอดภัยแน่นอนครับนี่ปลอดภัยแน่นอนครับมีอาหารอร่อยๆให้เลือก
สัมภาษณ์เอาเองนะครับ
นี่ครับ วันนี้พิเศษนี่
โอ้หนักกันดีเนาะ
มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับนะมีเพลงให้ฟังด้วย
ตะกี้ไทยผมก็กี้
เมื่อกี้ถ่ายรูป
นี่เสียงผมก็
<laughs>
ตายละ นะครับเดี๋ยวเอาเย็นๆนะครับเนาะฟังเพลงเย็นๆโอ้พี่น้องครับ42องศาวันนี้โอ้นั่งไหน
นี่ครับ
นะครับเมื่อจิ้มที่หั่นนะครับเนาะ
แบ่งปันคนแม่ใจบ่ทิ้งกันครับ
ฮีสโตรกนะครับเนาะระวัง
นี่ ร่วมบริจาคเสื้อผ้าตุ๊กตาหนังสืออุปกรณ์การเรียนนะ
เนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับ เป็นไปได้งดทำงานในที่
นี่ การกุศล
โล่งแจ้งที่มีแดดส่องนักๆนะครับ15 กุมภาพันธ์ถึง30 เมษายนงดเผาทุกชนิดนะครับเนาะงดเผานะครับ ปลดจับเข้าขอกได้นะพี่น้องครับนะครับ
<laughs> หัวหน้าโอนะครับหัวหน้าโอเหมือนกันมาเล่น
เอาตามหน่วยงาน
เพลงคือฟังตัวนะ
เจียงไฮ้ครับมีอะไรอยากจะประชาสัมพันธ์เห็นก็ครับเชิญเลยครับไอ้จะได้ขอพักเสียงสักครับ เริ่มคอแห้งแล้วด้วยเนี่ย <laughs> เอาเลยครับเอาเลยเปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันเนาะ
อันนี้มี นี่ครับ ย่งเฮงเชียงรายนะฮะหจกห้างหุ้นส่วนจำกัดมาขายรถเครื่องตัวนะฮะจากเชียงไฮ้นะฮะ เอามาดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวก่อนที่เขาจะแวะเข้าไปในซอยของ กาดนำวิถี ขากลับมีอย่างห้องผลไม้แคนตาลูป
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เมลอนโอ้โหนี่ครับ ของเมืองปากเข็มกับมีนะฮะ
ได้เวลากลับบ้านแล้วสิเอ้ย
ปังปิกไปไหนเดียว
มันโหน
มันห่อนเลยครับเลย
มันโหนหลายแท้
มันห่อน อากาศช่วงนี้มันห่อนแต่ครับ ห่อนมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะนี่เป็นอาหารเหนือเลยนะครับนี่ ของเนี่ยยำหนงยำหนังตำมะนุนมีหมดนะฮะลาบคั่ว ยำใบเผือกนะ
เดี๋ยวของยัง
นี่ครับขนมจ๊อกก็มีนะนี่อ่องปูยังมีอยู่อีโอ้ อ่องปูหน้าแรงยังมีอยู่นี่แป้งกันนี่โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ อ่องปูนี่หากินยากแล้วเด้อ นี่ครับใครสนใจมา ครับ
คนซื้อไทยกะ
เอาถ่ายหมดอะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้บาร์บีคิวโอ้สุดยอดนะ
ไก่สอง
นี่ครับ
หนึ่ง หมูสอง
ปิ้งย่าง นี่ฮะ นี่
ทุกอย่างเลยค่ะ
ตับไก่ ไก่ปิ้งมีหมดนะฮะ แล้วนี่ร้านนี้ขอแนะนำเป็นพิเศษเลยครับขาย ยกมาจากกระทะขายหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงนะครับ
สปะ
สปะยังนะฮะนี่
คุณอยากกินอะไร
มีอะไรบ้างเอ่ยนี่
ทรงเครื่องเลือกหน้าได้เลย
นี่อย่างนี้ นี่คืออย่างนี้
ให้ตุ๋นทรงเครื่องจ้า
ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนี่ร้านเพื่อนผมเองครับอยู่คลองถมนะทุกวันเสาร์นะฮะร้านเจ๊เก๋มาได้เลยครับ
เจ๊เก๋มีความอายจ้า เจ๊เลย
นี่ครับ โอ้นี่บ้าบินนี่6
บ้าบินนะคะมา
ชิ้น20 บาท นี่ครับ อันนี้ ทอดมันกับมีนะครับนี่โอ้เชิญได้นะครับของถม เดี๋ยวแวะไม่เอาหา ครับ <laughs> เดี๋ยวเขาก่อยแวะมาหาเพื่อนนะสำหรับเพื่อนเก๋เนี่ยก็เฮียนมาด้วยกันตั้งแต่สมัยประถมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเขาจะเข้าไป แอล พอในกาดนำวิถีละ ในอำเภอยังมาเตือนนะเดี๋ยวสักพักคงจะมาละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ พาท่านผู้ชมมาแอล ตลาดคลองถมไปก่อนก่อนที่จะเข้ากาดนำวิถี ปะลูกศิษย์ครับปะลูกศิษย์ สวัสดีครับ ว้ายสวัสดีครับ
อะไรมาดีคุณชาย
สวัสดีครับชื่อหยัง สวัสดีครับโอ้ลูกศิษย์ <laughs> ได้ซ้อมห้องกันนี่
ดีจางด้วยซ้ำมากัน
เล่นไปแล้วเดี๋ยวจะทำเวทีแล้วเอาแบบคล้ายๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวหนองเล็งทรายไปโชว์ให้หน่อยได้ไหม ไปโชว์ได้หน่อยได้ไหม
ไอ้จะมาดูครูชัย
นี่มาดูคุณใช้
ไอ้ได้ตะคืนเปื่อนได้ไหม
แหละ เสียดายเหมือนกัน
แต่น้ำอุ่นเขาก็ไปประคำประเดึกอ่ะแต่ถ้าได้โทรหากันเขาแวะหับตัวได้อยู่
เป็นอย่างเดียววันหลังก็นัดกันไหม
ผู้กองก็ เมาสภาพดีเลยว่า หักหลาย
ออกสื่อนะออกสื่อเดี๋ยวผู้ครองไอ้นะผู้ครองไอ้นะ
สอรี่ผู้กองดีมาก
ครับ ครับแต่ว่าเพื่อนเป็นนัดแอลกันนะครับผู้ของดีมากเลยครับเพื่อนผมทุกคนนี่นิสัยดีหมดทุกคนนะ เดี๋ยวกันออกรอบนะครับเนาะ
ไปเอาบ้านเด้อ
โอเคครับเดี๋ยวไปหาที่บ้าน
จ้า
สวัสดีครับปิดเทอมไหมยังนี่
พี่แล้วจ้ะ
โอเค ซ่อมให้ด้วยนะซ่อมให้ด้วยนะ ฮะ
จำมาได้แล้วครู
ครูบอกมันได้เตี่ยครูไปไม่ได้กับป้ากันเมื่อนั่นน่ะ อันเดี๋ยวจะแจ้งแม่ เฮ้ถ้าครูจะไปโอเคก่อน
พี่จำได้
ใครป้าแหละ
จำได้บ้างน้องจำมาได้สักตัว
<laughs> โอเคได้เจอกันเนอะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ